เท่าที่คุยกับมหาลัยเมื่อประมาณแบบเดือนแบบมกรากุมภาบอกว่าแบบเฮ้ย you มีคนสมัครมาแบบ สองหมื่นเจ็ดพัน แอป คือเอาจริงด้วยสถานการณ์โควิดเชื่อไหมว่าแอปพลิเคชันยังแบบมันยังมาตลอด ถามว่าเด็ก cancel อะไรเงี้ยเอาจริงไม่เยอะ ทุกคนแบบไปต่อหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้วยมหาลัยมันก็ฮิตแหละเนาะเออโหยรู้งาน
อ๋อสวัสดีครับ <laughs> บอกแล้วว่าเตรียมตัวมาดี
แป๊บนึงนะ เราทำเป็นวิวสองฝั่งไงออฟฟิศ gallery view อ่าโอเคสวัสดีค่ะน้องเต้
<laughs> อ่าสวัสดีครับพี่ออมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่อังกฤษใช่ไหม
อ๋อใช่ครับดูจาก background นะครับอยู่ที่เมือง Durham ครับผม
แนะนำตัว
อ่าครับผมก็เต้นะครับตอนนี้เรียน Master of Management Finance อยู่ที่ Durham University นะครับ
ก็อยากถามเต้ว่าแบบทำไมถึงตัดสินใจอยู่แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตเป็นไงบ้าง
เดอร์แลมเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ไม่ใช่เมืองใหญ่ อ่าทำให้ผมก็มองว่าสถานการณ์ในเมืองนี้ก็ยังค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของ อ่าช่วงนี้มี assignment ที่จะต้องส่งนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าถ้ากลับไทยกลับไทยไปความ productive อาจจะต่ำลงก็ได้ตอนนี้นักเรียนไทย ที่อยู่ที่นี่ก็ประมาณสิบห้าคนได้ครับ
อืม
อืมแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตก็คือถ้าถ้าเป็นแบบฝรั่งนะครับเขาก็จะแยกย้ายกลับเมืองกลับประเทศเขาไปแต่ว่าก็จะเหลือส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนเอเชียนะครับคนไทยหรือคนจีนต่าง
อืมค่ะแล้วการใช้ชีวิตในเมืองมันเป็นไงบ้างคือคืออยากรู้ว่าแบบเข้าใจว่ามันล็อกดาวน์ก็เหมือนกับบ้านเราที่แบบเอาจริงก็ไม่ค่อยมีคนออกมาข้างนอกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่อังกฤษคือเรายังสามารถไปซื้อของออกไปในเมืองไปแบบ grocery store ได้เหมือนเดิมใช่ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับก็คือโดยหลักๆก็คือ grocery store ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพวกร้านอาหารพวกอ่าร้านร้านแบบช้อปปิ้งต่างๆนะครับอันนี้ก็จะปิดตัวแล้วครับแล้วก็คือผมว่าปกติเนเธอร์แลนด์เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบอยู่แล้ว
อืม
ทำให้ผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างมากขนาดนั้นแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ผมก็ยังเห็นคนนะครับออกมาเดินเล่นแบบตามสวนสาธารณะบ้างนะครับ
อืม อืม
แค่อาจจะต้องระวังเรื่อง social distancing อย่าง แต่อย่างที่นี่คนก็เหมือน follow rule นะครับอย่างสมมติว่าถ้าผมเดินจะเดินสวนกับใครอะครับแบบเหมือนก็จะรู้กันว่าเออเราต้องเดินห่างๆกันนะหรือว่าเราต้องรอให้เขาเดินเดินไปก่อนแล้วเราค่อยเดินตาม
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหลักสูตรกันบ้างดีกว่า คือเดอแลมอ่ะเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เอาจริงฮิตมาก แล้วพี่รู้สึกว่า
ครับ
ปีนี้ยากกว่าปีนี้อีก
ครับก็
แล้วก็แบบ
อ๋อ
เท่าเท่าที่คุยกับมหาลัยเมื่อประมาณแบบเดือนแบบมกรากุมภาบอกว่าแบบเฮ้ย you มีคนสมัครมาแบบ สองหมื่นเจ็ดพัน แอป แล้วยิ่งสมัครช้าๆ คือช่วงนี้จะยิ่งแบบถูก reject เยอะมากอ่ะ อืม
อืม
เดอแลมเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ competitive มาก ก็อยากให้น้องเต้เล่าละกันว่าแบบเออแบบหลักสูตรที่เราเรียนอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเขาสอนอะไรการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
ชอบวิชาอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอเริ่มต้นจากหลักสูตรผมเลยแล้วกันนะครับก็หลักสูตรผมก็คือเป็น Management Finance นะครับก็คือคือ base base ของหลักสูตรก็จะเป็นเป็น Management ครับแต่ว่าจะเป็นแบบ Specialized ด้าน Finance นะครับก็อย่างสมมุติว่า Management นะครับอาจจะเป็นหลักสูตรที่รองมาจาก เอ็ม บี เอ อันอันอย่าง Management Finance ก็จะเป็นหลักสูตรที่รองมาจาก เอ็ม บี เอ Finance นะครับอย่างเราเราก็จะเรียนพวกวิชาที่เกี่ยวกับด้านบริหารนะครับอย่าง Strategic Management พวก Econ Account หรือว่า Organization Behavior เหมือนเหมือน Management ปกติเลยแต่ว่าเราก็จะเพิ่มมาในพวกวิชาอย่าง Fundamental Finance Corporate Finance นะครับที่เรียนในเชิงว่าให้ให้แบบนักเรียนจบไปอ่ะไปเป็นนักผู้ผู้บริหารในด้านการเงินพวก Financial Manager หรือไปเติบโตไปทาง ซี เอฟ โอ นะครับก็ จะมีคนเข้าใจผิดว่า หลักสูตรเนี้ยมันต่างกับ MSc Finance ยังไงครับผมก็จะบอกว่าเอ่ออันเนี้ยครับของ Management Finance นะครับมันจะมีมันจะไม่เน้นไม่เน้นแบบ quantitative จ๋าๆแบบไม่อ่า Master of Finance หรือว่า Investment ต่างๆนะครับก็คือจะไม่ได้แบบลงลึกมากก็คือจะ แตะเป็นในเชิงของการบริหารการเงินซะมากกว่าส่วนวิชาที่ชอบนะครับผมก็ชอบวิชาหนึ่งที่ชื่อ Strategic Management นะครับเหมือนทำให้เราเห็นภาพรวมของการทำธุรกิจนะครับแบบว่าเออสมมติว่าจะบริหารธุรกิจเนี่ยเราต้องทำยังไงต้องมีแบบวางแผนธุรกิจยังไงบ้างเพื่อที่ทำให้แบบธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ
มันเรียนหนักไหมอ่ะ
จริงๆอันอันนี้เรียนหนักคือเรียนหนักจริงฮะ <laughs> รู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบว่าถ้าช่วงแบบทำ assignment คือรู้สึกรู้สึกว่ามันแบบเออมันมันมีความ suffer หน่อยๆแบบงานเทอมเนี้ยครับแบบห้าวิชาอย่างเงี้ยเราต้องเขียนส่งสามวิชาแบบเราเขียนแบบ essay ต่อๆกันแบบเรื่อยๆมันก็มันก็เหมือนกับมันก็เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันอืมแล้วรู้สึกว่าบางทีแบบเออแบบ ผมผมไม่ทันไม่ค่อยถนัดเขียนไงผมชอบชอบแบบพูดหรือว่าแบบอ่านอย่างหรือมากกว่าแต่แบบที่นี่มันหลักๆคือมันวัดจากการเขียน เออก็เลยแบบ <laughs> มันก็เหนื่อยหน่อย
อืม อืม แล้วประทับใจอะไร อะไรในมหาวิทยาลัยหรือว่าหลักสูตรบ้างคะ
อ่าอย่างอย่างที่ผมประทับใจมากเลยก็คือก็คืออย่างตอนตอนช่วงเนี้ยนะครับที่แบบช่วงเป็นช่วงโควิดอ่ะเข้าใจนะว่าช่วงเนี้ยแบบมีปัญหาแบบมันกระทบเรื่อง mental health ของเด็กหลายๆคนเนี่ยสมมติถ้าใครมีปัญหาหรือแบบต้องการจะเลื่อน deadline ส่งงานหรือว่าเลื่อนสอบนะครับสามารถคุยกับเขาได้ตลอดเขาจะพิจารณาให้พิเศษอืมซึ่งแบบผมก็ประทับใจเลยเออแบบมหาลัยเขาแบบดูห่วงใยเด็ก แล้วก็เรื่องเพื่อนนะครับผมว่าผมก็ได้เจอแบบมีโอกาสได้เจอเพื่อนที่ ดีมากๆนะครับทั้งแบบสังคมที่เป็นนักเรียนไทยเองหรือว่าได้เจอสังคมนักเรียนต่างชาติเองนะครับก็รู้สึกว่าเขา nice กับเราแล้วเขาแบบ open ที่จะแลกเปลี่ยน culture ซึ่งกันและกันนะครับผม
ตอนเนี้ยเป็นสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนก็คือจะมีการเรียนแบบออนไลน์เล่าให้ฟังหน่อยว่าออนไลน์ที่เราเรียนมันเป็นยังไงแล้ว ความเขาเรียกความ productive มันเหมือนกันหรือเปล่า
เออส่วนตัวนะครับผมว่าผมมองว่าความ productive มันน้อยกว่าแหละครับเหมือนเราเรียนเพราะเราเรียนอยู่ในห้องนะครับแล้วก็เหมือนเรามีปะเราเราจะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์นะครับอย่างปกติในห้องเราก็จะแบบมีเพื่อนข้างๆหรืออาจารย์ถามบางทีนะครับอ่านักเรียนหลายๆคนก็คือกลับประเทศตัวเองไปแล้วบางที time zone ก็ต่างกันแบบ internet connection ก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็เป็นอุปสรรคของการเรียนเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเคยมีประสบการณ์ก็คือเหมือนเข้าเป็น seminar discussion ที่เป็นออนไลน์นะครับผมก็รู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้างลำบากเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เหมือนกับก็ยังดีกว่าแบบไม่มีอะไรเลยก็อย่างน้อยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบช่วยในในสถานการณ์นี้ได้นะครับ
มันเลือกไม่ได้เนาะทุกคนก็คือแบบว่า
มันเลือกไม่ได้
<laughs> ทุกคนก็ต้องเรียนเหมือนกันหมดใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ <laughs> จริงครับ
เล่าเรื่อง college ให้ฟังหน่อยสิว่าเราได้เข้า activity อะไรบ้างเปล่า
เอ่อ college ผมนะครับก็จะคือ college Ustinov นะครับก็จะเป็น college สำหรับ postgraduate หรือปโทหรือปเอกเป็นต้นไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่กิจกรรมครับมันก็จะไม่แบบไม่โลดโผนเหมือนแบบ college อื่นเท่าไหร่ก็จะเป็นในเชิง วิชาการซะเยอะเป็น academic ก็เหมือนบางทีเขาก็จะมีเชิญเชิญ guest speaker นะครับเพราะว่าบางทีนักเรียนที่สังกัด college ก็เป็นเรียน พี เอช ดี อยู่ผมเคย มีประสบการณ์เข้าไปใน session หนึ่งนะครับเขาพูดเกี่ยวกับเรื่อง astrophysics นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรแต่ผมก็เข้าไปลองดูว่ามันคืออะไรแต่ว่าพวกปาร์ตี้ต่างๆก็มีนะครับแบบอย่างพวกวันฮอลโลวีนหรือว่าวันแบบอ่า ending semester นะครับมันก็มันก็สนุกดีครับก็มีโอกาสได้ไปจอยเหมือนกัน
ขอบคุณมากสำหรับ
โอเค
detail เรื่องหลักสูตรนะคะพี่เชื่อว่ายังไงหลักสูตรนี้ Management ไม่ว่าจะเป็นวงเล็บ Finance Inter Business อะไรเงี้ยก็ยังเป็นหลักสูตรยอดฮิตของ
ครับ
Durham อยู่ ปัจจุบันนี้คิดว่าตอนนี้
ครับยอดฮิตจริงครับ
คิดว่าตอนนี้คือเต็มแล้วน่าจะเต็มตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วด้วย
อืม
ใช่ก็คือตอนนี้แบบแอปพลิเคชันน่าจะใช้เวลาสามเดือนเป็นต้นไปละ
โอ้โหโอเคผมโชคดีนะเนี่ยมาปีนี้
คือ ใช่คือถามว่าแบบพี่คุยกับมหาลัยเรื่อยๆตลอดอะไรเงี้ยคือ มันมีแต่คือเอาจริงด้วยสถานการณ์โควิดเชื่อไหมว่าแอปพลิเคชันยังแบบมันยังมาตลอดคือมหาลัยพูดมันยังมาตลอดคือเด็กถามว่าเด็ก
อืม
cancel อะไรเงี้ยเอาจริงไม่เยอะ ทุกคนแบบไปต่อหมดอะไรเงี้ยค่ะด้วยมหาลัยมันก็ฮิตแหละเนาะเออได้เลยถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะก็บอกพี่แมงโก้ได้นะจ๊ะน้องเต้
ครับ ได้ครับ
thank you มากเลย
โอเคขอบคุณครับ
มาไปทำงานต่อนะจ้า
ได้เลย โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อี พี หน้านะคะจะคุยกับใครนะคะติดตามกันด้วยนะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย